สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจะมีการเก็บตกหลังเกมเจลีกในนัดล่าสุดมาฝากกันดังเช่นเคย โดยในคลิปนี้จะเป็นความคิดเห็นของแฟนบอลชาวญี่ปุ่น หลังเกมไทยดาร์บี้ของศึกเจลีกที่คอนซาโดเลซัปโปโรเปิดบ้านพ่ายให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป1-3 โดยคอมเมนต์ในคลิปนี้ผมจะขอแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับโดยในครึ่งแรกของคลิปเนี่ยจะเป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นที่ได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของชนาธิปสรงกระสินธ์ในเกมนี้ที่ส่วนใหญ่นั้นได้วิพากษ์วิจารณ์กันไปถึงในจังหวะหลุดเดี่ยวที่ไม่เป็นประตูของเขาในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรก ส่วนในครึ่งหลังของคลิปผมจะพาทุกท่านไปฟังคอมเมนต์ของแฟนบอลทีมโยโกฮาม่าต่อการคืนสนามหลังอาการบาดเจ็บของธีราทร บุญมาทันที่ในเกมนี้เขาเกือบที่จะทำแอสซิสต์ได้หลังจากที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาช่วงท้ายเกม ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดใน EP นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นจากคอมเมนต์ของแฟนบอลที่มีต่อเจชนาธิปกันก่อนที่คนแรกนั้นได้มากล่าวว่า ในครึ่งเวลาแรกผมรับไม่ได้มันมีโอกาสสำคัญแค่ครั้งเดียวที่เราจำเป็นต้องจบสกอร์ให้ได้แต่ว่าเรากลับพลาดไปด้วยนิสัยเดิมๆของชนาเพราะว่าโลเปสนั้นคิดว่าชนาจะยิงอันทำให้ปฏิกิริยาตอบสนองมันเลยล่าช้าหรือไม่บางทีชนาก็ควรจะผ่านบอลให้มันนุ่มนวลกว่านี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาควรที่จะตัดสินใจยิงด้วยตัวเอง ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่าชนาธิปทำให้มันสูญเปล่ามากเลยในจังหวะนี้ เขาน่าที่จะยิงมันด้วยตัวเอง แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมานั้นได้มองว่า ผมไม่คิดว่าการแอสซิสต์ของชนามันแย่เขาก็แค่พยายามจะทำประตูโดยการผ่านบอลให้โลเปสที่ไร้ตัวประกบ ในขณะที่คนต่อมานี้ได้มาแสดงความรู้สึกถึงจังหวะนี้ว่า ชนาผมผิดหวังที่คุณไม่สามารถยิงในจังหวะนั้น เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ถามแล้วว่า ทำไมคุณถึงไม่ยิงด้วยตัวเองชนาธิป แต่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แย้งแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ชนาจะยิงเนื่องด้วยระยะห่างระหว่างผู้รักษาประตูที่มันแคบ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มองว่ามันเป็นการโต้กลับที่สมบูรณ์แบบของทีมซัปโปโรแต่ว่าความตั้งใจในการผ่านบอลของชนาธิปและความตั้งใจในการรับบอลของโลเปสมันแตกต่างกัน ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าผมก็เสียดายการผ่านบอลแบบมอบของขวัญของชนาธิปในช่วงต้นครึ่งเวลาหลังด้วย ส่วนแฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมแบบติดตลกแล้วว่า ถ้าโคมาอิแสดงอาการโมโหในจังหวะนี้ ชนาจะต้องผลิตสกอร์ได้1ลูกในท้ายที่สุด ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า เกมนี้มันไม่มีความรู้สึกเลยว่า ชนาและโคมาอิจะสามารถทำประตูได้ ซึ่งคนต่อมาก็เลยได้มาแสดงความคิดเห็นว่า มันไร้ประโยชน์มากสำหรับตำแหน่งชาโดต้องอีกสักกี่เกมล่ะคุณถึงจะตระหนักได้ว่า คุณจะไม่สามารถทำประตูได้ด้วยการใช้ชนากับโคมาอิส่วนแฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงศักยภาพในการทำประตูของทีมในเกมนี้ว่า มันยังเหมือนเดิม เราขาดประสิทธิภาพในการจบสกอร์ โลเปสเนี่ยอยู่ในระดับที่สอบไม่ผ่านในฐานะกองหน้า และชนะก็ยังมีการยิงที่ไม่ดี ซึ่งตรงนี้คนต่อมาก็เลยได้มองว่า เราต้องการกองหน้าที่มีความกระหายที่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจไปสู่ชัยชนะได้อย่างเช่นเคนโทกุระ ส่วนคนต่อมานี้ได้มาคอมเมนต์ถึงสถานการณ์ของทีมในปัจจุบันว่า ผมคิดว่าเรามีโอกาสที่จะเสียคะแนนมากมายและจมไปอยู่ท้ายตารางได้ถ้าหากเรายังคงเล่นกันแบบนี้ ผมต้องการให้โลเปส โคมาอิ และก็ซุงะทำบางอย่างเกี่ยวกับการจบสกอร์ของพวกเขา ส่วนชนะเองก็ควรที่จะมีความก้าวร้าวในการยิงประตูมากกว่านี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมตรงนี้ว่า พยายามอยู่รอดให้ได้กันเถอะสำหรับในตอนนี้ เพราะว่ามันไม่มีความหวังในเรื่องของ ACL กันอีกแล้ว ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่ได้มาคอมเมนต์ถึงจังหวะการตัดสินใจของชนาธิปในเกมนี้ว่า ชนานั้นใจดีมากเกินไป เขาผ่านบอลในจังหวะที่ต้องตัดสินใจยิง และก็เคยพูดว่าเขาไม่สามารถยิงลูกที่จุดโทษได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ได้มากล่าวด้วยว่า ความใจดีของชนาธิปได้ช่วยเราเอาไว้ ส่วนความคิดเห็นหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลทีมโยโกฮาม่าที่มีต่อการกลับมาลงสนามของธีราทร บุญมาทันกันบ้าง ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวว่า ผมยินดีมากที่เราชนะ มันไม่ง่ายเลยในการเปลี่ยนเกม แต่อามาโนะและมิตซูนุมะที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาก็สามารถแอสซิสต์ได้ ส่วนธีราทรและวาตานาเบะก็สามารถสร้างจังหวะให้กับเกมได้ด้วย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อชัยชนะของโยโกฮาม่าในเกมนี้ว่า มันเป็นความผิดพลาดของคู่แข่งขันที่ทำให้เรามีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้ ทั้งลูกโหม่งของเจโบทรอยที่มันไม่เข้ากรอบอย่างต่อเนื่อง และก็จังหวะที่โลเปสนั้นทำให้ยุ่งเหยิงจากการ set up ของชนาธิป ถ้าเราปล่อยโอกาสแบบนี้ให้กับทีมอย่างคาวาซากิ มันก็อาจที่จะไม่เป็นแบบนี้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมว่า การผ่านบอลจากนอกกรอบของอามาโนะมันเย็นชา การครอสของมิซุนุมะก็ทำได้ดี และการครอสของธีราทรก็ดีเช่นกันแม้ว่ามันจะโดนมือ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเชิงเปรียบเทียบว่า ความแตกต่างระหว่างทากะกับธีราทรมันคือเรื่องของการครอส ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงจังหวะที่ธีราทรเกือบที่จะทำแอสซิสต์ได้ในเกมนี้ว่า ถึงแม้ประตูนั้นมันจะถูกยกเลิกไปจาก VAR ธีราทรที่เพิ่งกลับมาก็ได้แสดงถึงความพยายามในการแอสซิสต์ส่วนเอลแบร์นั้นก็สามารถทำประตูได้ด้วยทักษะส่วนตัวที่มันยอดเยี่ยม มันถือว่าเป็นการพลิกกลับมาชนะที่วิเศษมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่า ถึงแม้จะเป็นการแฮนด์บอลของธีราทรแต่ผมคิดว่ามันเป็นการเล่นที่ดีที่สามารถส่งให้เอลแบร์ทำประตูได้อย่างไม่ยอมแพ้แม้จะถึงเส้นหลัง ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองว่าประตูของเอลแบร์นั้นถูกยกเลิกด้วย VAR มันโดนมือของธีราทรอย่างเบาบาง แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ภายใต้กฎเกณฑ์ปัจจุบัน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ผมคิดว่าจังหวะครอสนี้ของธีราทรมันแฮนด์บอลหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับมุมกล้อง แต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่คิดว่ามันเป็นแฮนด์บอล ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยความเสียดายว่า มันเป็นการแอสซิสต์ที่ร้อนแรงเลยในเกมคัมแบ็กของธีราทรแต่ว่ามันกลับถูกจับเป็นแฮนด์บอล ส่วนคนต่อมาก็ได้แสดงความรู้สึกต่อการคืนสนามในเกมนี้ของโก๋อุ้มว่า ผมยินดีที่ได้เห็นโคอิเกะทางฝั่งขวาแล้วก็ธีราทรทางฝั่งซ้าย เพราะผมคิดว่าพวกเขาเป็นคู่ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองต่อการเปลี่ยนตัวเพื่อการแก้เกมของโค้ชอังเก้ในเกมนี้ว่า การตัดสินใจส่งธีราทรลงมาหลังจากที่ลูคัสถูกส่งลงมามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ฉันแฮปปี้ทุกครั้งที่ธีราทรนั้นสัมผัสบอล เช่นเดียวกับแฟนโยโกฮาม่าคนถัดมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ที่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ธีราทรฉันมีความสุขที่รู้สึกได้ว่าคุณได้กลับมาอยู่ใน shape ที่ดีแล้ว ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นที่มีต่อฟอร์มการเล่นของชนาธิปและก็การกลับคืนสู่สนามของธีราทรที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ